สวัสดีครับเช้าวันจันทร์นะฮะที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับรถยนต์นะครับที่มีการใช้งานนะครับแล้วมีปัญหาในเรื่องของระบบเกียร์นะครับการวิเคราะห์งานที่ถูกต้องการดูแลระบบเกียร์ที่ถูกต้องนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการที่จะใช้เกียร์นะครับอย่างเต็มประสิทธิภาพครับวันนี้รถยนต์ Honda Odyssy นะครับเดินทางมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเรามาทำความรู้จักเจ้าของรถก่อนนะครับสวัสดีครับคุณอา
ครับ
ครับคุณอาครับขออนุญาตขอทราบชื่อครับ
ชื่อประภัสครับ
ครับเดินทางมาจากที่ไหนครับ
จังหวัดเพชรบุรี
จังหวัดเพชรบุรี
ครับ
นะครับ Odyssey คันนี้มีอาการเป็นยังไงบ้างครับ
อืม เข้าเกียร์ถอยหลังแล้วมันกระตุก
ครับ
แล้วก็เวลาขับไปแล้วช่วงต่อเกียร์มันไม่ smooth
ไม่ smooth ครับ
ครับ
รถคันนี้กี่แสนโลแล้วครับ
สองแสนสอง
สองแสนสองเคยทำอะไรเกี่ยวกับระบบเกียร์กับระบบเครื่องยนต์มาก่อนไหมฮะ
อืม เคยตั้ง ตั้งวาล์วครั้งเดียว
เคยตั้งวาล์วอย่างเดียว
ครั้งเดียวครับครั้งเดียว
ครั้งเดียวนะครับที่เหลือก็เป็นการเปลี่ยนถ่าย
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ของเหลวตามตามอ่าตามระยะเวลา
ตามระยะ ครับใช่
นะครับ แล้ววันนี้เดินทางมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งนี่ด้วยอาการนี้
ครับ
นะครับอ่าติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งจากช่องทางไหนครับคุณอา
ยูทูบ
ติดตามทาง YouTube
ครับ
นะครับเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้
นะครับช่วงสี่โมงครึ่งนะครับก็นอนตะคีหนึ่งคืนนำรถเข้ามาตอนเช้าตอนนี้นะครับรถยนต์
ครับ
Odyssey นะครับคันนี้ก็กำลังดำเนินการนะครับในการทำ flushing คันนี้ต้องใช้สารฟอกเกียร์ นะครับตอนนี้ก็ดำเนินการนำสารฟอกเกียร์เข้าไประบบแล้วแล้วก็ ทำการเดินระบบเครื่องยนต์และเกียร์นะครับเพื่อทำเอานำสิ่งสกปรกภายในห้องเกียร์นะครับออกให้ได้มากที่สุดครับ
ครับ
ครับตอนนี้นะครับเรากำลังทำการ flushing เกียร์นะครับการ flushing เกียร์ก็คือทำระบบนะครับนำสาร flushing นะครับของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับผลิตภัณฑ์ของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งเข้าไปในระบบเกียร์นะครับเพื่อ ชำระล้างนะครับสิ่งสกปรกภายในห้องเกียร์ให้ได้ออกให้ได้มากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคราบยางเหนียวคราบเศษเหล็กคราบอลูมิเนียมนะครับแล้วก็การสึกหรอของระบบนะครับนำออกมาให้ได้เยอะมากเยอะที่สุดนะครับหลังจากที่เรา flushing เกียร์นะครับนำสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ flushing เกียร์ตัวนี้เข้าไปในระบบแล้วนะครับเราต้อง เห็นไหมฮะต้องยกล้อขึ้นนะครับ ยกล้อหน้าขึ้นนะครับทำการสตาร์ทเครื่องเดินระบบเข้าเกียร์ D นะครับ ให้ล้อหมุนนะครับ ต้องทำลักษณะอย่างนี้อย่างน้อยๆก็ต้องมี ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีนะครับ เพื่อให้สิ่งสกปรกภายในห้องเกียร์ออกให้ได้มากที่สุด หลังจากนั้นเราก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายนะครับ เปลี่ยนถ่ายโดยการเปิดแท้งเกียร์นะครับ เปิดก้นแท้งเกียร์ออกมาพร้อมเปลี่ยนกรองนะครับ ในเรื่องของการทำระบบเกียร์ให้สะอาดมากขึ้นนะครับ เครื่องนะครับ flushing นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการ drain ระบบออกมาเพื่อนำสิ่งสกปรกนะครับ เข้ามาทิ้งไว้ในกรองนะครับ ก็จะมีในเรื่องของแรงดัน pressure ต่างๆนะครับ ของระบบนะครับ มีการหมุนเวียนของน้ำมันนะครับ ก็ติดตามนะครับสำหรับรถยนต์นะครับ ที่มีปัญหาในเรื่องระบบเกียร์ต้องทำการ flushing นะครับ สารเสริมประสิทธิภาพนะครับ ตัว flushing เกียร์นะครับ ถือว่าตอบโจทย์ในการทำความสะอาดภายในเกียร์ได้มากที่สุดครับ และที่สำคัญนะครับยังเป็นมิตรกับระบบเครื่องยนต์นะครับ ระบบเกียร์ ระบบคลัตช์นะครับ ทองเหลือง อลูมิเนียม ทองแดงต่างๆ ที่อยู่ในระบบนะครับ ตัวนี้ไม่มีส่วนผสมนะครับของอ่าเคมีที่จะไปทำลายในระบบนะครับ ตัวนี้สามารถมั่นใจได้นะครับ ว่าผลิตภัณฑ์ของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทุกตัวนะครับ คือผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วใช้งานได้จริงจากการทดสอบภาคสนามจากอาจารย์ใหญ่ครับครับตอนนี้นะครับทดสอบขับนะครับ Honda Odyssey นะครับ ก็เป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ คนนะครับ รวมถึงผมด้วยนะครับ ตอนนี้ทดสอบรถนะครับ เพราะว่ารถมีอาการเป็นไง เดี๋ยวเรามาถามคุณอาเจ้าของรถดีกว่านะครับ เบื้องต้นนะครับ เกิดอาการอะไรนะครับ และหลังจากที่แก้ปัญหาตอนนี้มีอาการอะไรหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ ครับผม ตอนที่นำรถเข้ามานี่รถมีอาการเป็นไงบ้างครับคุณอา
เอ่อ เข้าเกียร์ถอยแล้วมันกระชาก
ครับ
นะครับ แล้วก็พอเราวิ่งแล้วเนี่ย ช่วงต่อเกียร์เนี่ยมันกระตุกหน่อยหนึ่ง โดยเฉพาะเกียร์ต่ำ
ครับ
ครับ
นะครับ วันนี้เราก็ทำการ flushing นะครับอ่ามีการ flushing สารเสริมประสิทธิภาพเคลือบเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ระบบเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้ทดสอบการขับขี่นะครับ การขับขี่ตอนนี้เป็นไงบ้างครับคุณอา
ก็ เอ่อ เหยียบดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น
ครับ
ช่วง ช่วงต่อเกียร์ก็เบาลงนะครับ แต่ก็ยังไม่หายทั้งหมดแต่ก็
ยังไม่หายทั้งหมดยังมีอาการอยู่
ครับ ครับ
นะครับ ยังมีอาการอ่าหน่วงเล็กน้อยนะครับ
ครับ ครับ
ยังมีอาการพอให้รู้สึกอยู่
ครับ
นะครับ แต่อ่า before กับ after before มากับ after ตอนนี้เป็นไงครับเบาลงขึ้นเยอะไหม
ก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะครับ
เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็ขับทดสอบกันอยู่นะครับ วันนี้ใส่สารเสริมประสิทธิภาพนะฮะครบทุกตัวนะครับ ตั้งแต่เคลือบเครื่องยนต์นะครับ วี ที วัน เคลือบบ่าวาล์วนะครับ น้ำยาล้างหัวฉีดนะครับ flushing เกียร์นะครับ น้ำยา flushing เกียร์นะครับ พร้อมกับทำ flushing เกียร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของน้ำยาเคลือบเกียร์ออโต้นะครับ ที่ใส่เข้าไปในรถ Honda Odyssey คันนี้ ตอนนี้ก็ทดสอบการขับขี่นะครับ ก็ยังมีอาการนะครับ หลงเหลืออยู่เล็กน้อย นะครับสารเสริมประสิทธิภาพนะครับจะเข้าไปทำหน้าที่ในระบบเกียร์นะครับคือสารเคลือบเกียร์นั่นเองนะครับจะไปฟื้นฟูในเรื่องของระบบ O-ring ต่างๆนะครับรวมถึงในชุด solenoid นะครับเพื่อให้ solenoid ทำงานได้เต็มที่มากขึ้นนะครับรถคันนี้ได้ยกเกียร์ลงมาหรือเปล่าครับคุณอา
ไม่ได้ยกครับ
ไม่ได้ยกนะครับตรวจสอบในเรื่องของระบบแล้วก็ดูในเรื่องของสมองเกียร์
สมองเกียร์ไม่ได้เปิดครับ
ไม่ได้เปิดด้วย
ครับ
นะครับเปิดแค่ก้นอ่างนะครับนำ กรอง
เปลี่ยนกรองเปลี่ยนกรองเกียร์
นะครับเปลี่ยนกรองด้านในนะครับ
ครับ
ตอนนี้ทำแค่นั้นเอง
ครับ
ทำแค่นั้นเองนะครับก็รถคันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแต่ก็ยังมีอาการนะครับรถคันนี้กี่แสนโลแล้วครับคุณอา
สองแสนสองครับ
สองแสนนะครับก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก็ตามตามดิวของเขาเลย
ตามระยะศูนย์
นะ ตามระยะส่งเลยนะครับตอนนี้ก็มีอาการตรงนี้ก็ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งมานานแค่ไหนนะครับ
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน แทบแทบทุกคลิป
ครับ แทบทุกคลิปนี่อันนี้เก็บข้อมูลแบบสุดยอดจริงๆนะครับนั่งนั่งคุยกับคุณอามาคุณอาบอกว่าดูแค่เดือนเดียวนะครับแต่ เก็บดูทุกคลิปทั้งควันดำทั้งเกียร์กระตุกทั้งปัญหารถต่างๆคือดูหมดเลย นะครับแล้ว ดูคลิปนี้ก็วิเคราะห์ไปด้วยใช่ไหมคุณอา
ใช่ครับ
ครับในการทำงานของทีมงานใหญ่ยนต์แล้วก็ทำคลิปลงสื่อโซเชียลในมุมมองของคุณอานี่ เป็นยังไงบ้างครับกับใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
เอ่อ ดีครับ มีประโยชน์หลายอย่างให้ ให้เจ้าของรถได้เข้าใจ ระบบการทำงาน แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็วิธีการแก้ไข
ครับ ครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นข้อมูลที่ อ่าจะทำให้พวกเรานะฮะทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับพัฒนาการดูแลรถพัฒนาการนำสื่อออกโซเชียลนะครับเพื่อส่งต่อให้ท่านสมาชิกท่านอื่นนะครับเพื่อการดูแลรถ ของท่านเองนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณอามากนะครับที่ได้ข้อมูลนะครับในการดู คลิปวิดีโอนะครับจากรีวิวจากสอยายนต์จูนนิ่งนะครับก็ขอบพระคุณมากมากๆเลยนะครับสำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามนะครับมีปัญหาก็สามารถโทรปรึกษาที่สอยายนต์จูนนิ่งได้นะครับอาจารย์ใหญ่พร้อมทีมช่างนะครับก็รอไขข้อสงสัยให้อยู่นะครับทั้งสาขาอำเภอตาคลีนะครับแล้วก็สาขาภาคตะวันออกนะครับจังหวัดระยอง นะครับตอนนี้ก็ทดสอบขับ Odyssey นะครับก็ เกินความคาดหมาย นะครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่รถมีอาการมาแล้วก็นำ สารเสริมประสิทธิภาพนะครับสารเคลือบเกียร์ออโต้เข้าไปดูแลระบบนะครับพร้อมกับการทำ flushing นะครับตอนนี้อาการเหลือแค่เล็กน้อยนะครับก็รอในเรื่องของสารเสริมประสิทธิภาพนะครับจะเข้าไปดูแลในส่วนต่างๆของภายในระบบเกียร์ครับผมนะครับตอนนี้คุณอาครับรบกวนฝากถึงสมาชิกที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งให้หน่อยครับผม
ครับ ก็ถ้าใครมีปัญหานะครับ โดยเฉพาะเรื่องเกียร์ของ Honda เนี่ย มาที่นี่เลยครับ ใช้ได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ วันนี้ อ่าคุณอาเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ช่วงมาถึงนี้ก็สี่โมงครึ่งนะครับ นอนตะกี้หนึ่งคืนแล้วนะครับ ตอนเช้านำรถมาเห็นอ่าสมาชิกที่เดินทางเข้ามาพร้อมกับการทำงานของทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งนี่เป็นยังไงบ้างครับคุณอา
ก็ดีครับ ทำงานเป็นระบบนะครับ แล้วก็มีขั้นตอนนะครับ
ครับ
ไม่ ไม่ทำอะไรที่มันมากเกิน
ครับ
นะครับ ครับ
ครับก็อย่าง ที่ทราบทราบกันเลยนะครับ ว่าหนึ่งอาจารย์ใหญ่จะพูดเสมอนะครับ อาจารย์ใหญ่จะบอกว่าอะไรที่ไม่เสียอย่าไปเปลี่ยนของเขานะครับนำมาตรวจสอบและประเมินนะครับว่า อ่าอะไหล่ตัวเนี้ยชิ้นเนี้ยเนี่ยยังทำทำงานได้อยู่ไหมถ้ายังไม่เสียก็ใส่เข้าไป ไม่ใช่อะไรไม่เสียก็ไปเปลี่ยนของเขาทั้งหมดไม่ได้นะครับ เราต้องมีจรรยาบรรณจรรยาบรรณนะครับของอ่าช่างด้วยนะครับ อาจารย์ใหญ่ก็จะเน้นมากนะครับ เรื่องนี้นะครับ การตรวจสอบก็คือตรวจสอบทั้งระบบนะครับ แต่การแก้ไขนะครับก็จะเป็นในส่วนของที่เกิดปัญหา นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ คุณอาที่เดินทางมาจากจังหวัด
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรีครับ กี่ร้อยโลครับคุณอา
สามร้อยสามสิบ ครับ
สามร้อยสามสิบกิโลนะครับ เดินทางมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ขอต้องกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับ แล้วก็คุณอาให้ข้อมูลนะครับ ในการดูคลิปวิดีโอให้กับท่านสมาชิกอย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะนำในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับ เราจะพัฒนานะครับในเรื่องการนำเสนอสู่โซเชียลนะครับ เพื่อให้ท่านสมาชิกนะครับ ที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ในการแก้ปัญหารถเนี่ยก็จะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถทำด้วยตัวเองได้นะครับ ตอนนี้ต้องขอบพระคุณคุณอามากและขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านผู้ผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับในการกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อส่งต่อนะครับ การแก้ไขปัญหารถยนต์ให้กับท่านสมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ